วันนี้เป็นตอนสุดท้ายเป็นตอนที่ สิบเอ็ด สำหรับ Podcast Seminar ศาลาความสุขโดยคุณ Jo Piya ที่จะมามอบให้กับพวกเราทุกคน เคยสังเกตไหมครับว่า ตอนเรียนหนังสือเนี่ย คือมันจะมีการปลุกเรียกตลอดเลยว่าไปโรงเรียนได้แล้วนะเดี๋ยวไม่ทันนะ สิ่งที่เกิดขึ้นพวกเราทุกคนพูดอะไรหรือเปล่าขอห้านาที แล้วในปัจจุบันในขณะที่งานเยอะกำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อนำความสำเร็จไปฝากใครก็แล้วแต่ฝากเมียฝาก ครอบครัวฝากพ่อฝากแม่อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ ระหว่างทางอ่ะ ที่อยู่กับการงานอยู่กับโอกาสอยู่เสียงโทรศัพท์ครอบครัวโทรมาและมายื้อเวลาจะสำคัญเร่งด่วนอะไรประการทีเถอะ ส่วนมาก เครื่องมือที่ผมใช้ที่ผมใช้แล้วเห็นผลคือขอสิบห้านาทีผมให้สิบห้านาทีไว้เท่านี้ คำว่าห้านาทีกับสิบห้านาทีมันต่างกันตรงไหน เรามาเจาะลึกเดี๋ยวนี้แล้ว ห้านาทีเนี่ยผมพูดเลยเลยว่า มันเหมือนเป็นการผัดวันประกันพรุ่งนะมันไม่ได้เหมือนกับว่า เป็นคำที่แบบ เป็นคำพูดที่มีราคาเสมอไปนะจริงๆห้านาทีเนี่ยผมมองว่าเหมือนเป็นการผัดวันประกันพรุ่งมากกว่า อย่างสมมุติว่าฉันต้องทำพอดแคสต์ตอนแรกตอนสองใช่ป่ะฉันกลัวฉันโดน bully ขอห้านาทีทำใจได้ไหม เวลาที่แบบว่าได้ฟังโอกาสทางธุรกิจแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่เก็ตแต่จริตไม่ใช่เขาบอกว่าไงป่ะขอห้านาทีในการคิดได้ไหมไอ้คำว่าขอห้านาทีเนี่ยเอาจริงๆเลยนะขอห้านาทีอ่ะบางทีอ่ะขอได้แต่ว่า อย่าบ่อย เพราะถ้าเกิดบ่อยมันจะเหมือนเป็นการผัดวันประกันพรุ่ง อย่างสมมุติว่าโอกาสที่มาทั้งทีและ โอกาสที่จะ เป็นนายหน้าในสังกัดหนึ่งเฮ้ยมันคือโอกาสแล้วแล้วมันเกิดช่วงโควิดช่วง New Normal แล้วอ่ะ จะห้านาทีอีกไหมอ่ะ ด้วยความที่มองมองคุณค่าว่าเฮ้ยมันสมัครได้ไม่มีเงื่อนไขแล้วมีคอนโดแบบมีทรัพย์เยอะแยะให้มาปล่อยขายปล่อยเช่าได้ในช่วงนี้อ่ะ ถ้าเป็นโอกาสไหนที่มันจริตใช่แล้วมันตรงกับเรารับเลย รับเลยโดยไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าคิดเยอะเท่ากับว่าผัดวันประกันพรุ่งยื้อไปอีกเท่าเดิม เผลอๆมากกว่าเดิมไม่มีใครรู้แต่ถ้าเกิดว่า เห็นโอกาสแล้วและรับเลยโดยไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าตั้งใจทำสม่ำเสมอมันก็สำเร็จนะถ้าตั้งใจทำจริงๆแต่ถ้าเกิดว่า จริตไม่ใช่เนี่ยบางทีก็ต้องมีทางสำรองกันบ้างนะ อย่างธุรกิจไหนก็แล้วแต่เถอะ ถ้าเกิดว่าเห็นโอกาสช้อนรับไปเถอะอย่าไปขอเลยห้านาทีมันเสียเวลาถ้าเกิดว่า เรารับโอกาสไปและทำโอกาสสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการโค้ชการขึ้นพูดหรือโอกาสทางธุรกิจหรือว่าโอกาสจากใครก็แล้วแต่นะ ถ้ามีสถานการณ์แบบนี้อีกเช่นบริษัทโทรมามีงานเร่งด่วน ทางครอบครัวโทรมา เรื่องสำคัญจะสำคัญเร่งด่วนหรือไม่ประการใด ผมพูดอีกในหนึ่งว่า ฉันให้เวลาคุณแค่สิบห้านาทีเท่านั้น อย่างน้อยที่สุดเราจะได้เซฟเวลาเราไปทำสิ่งอื่นๆเพื่อให้เกิดคอมพลีทได้ ถ้าเกิดว่าไม่ขอสิบห้านาทีแล้วไปลากยืด ลากแบบ อะไรอะยืดความยาวสาวความยืด มันจะช้าพอดีมันจะเสร็จไม่ทันการไม่ทันใจพวกเราพอดี ดังนั้นและไอ้คำพูดคำว่าพูดแบบว่าขอสิบห้านาที ขอสิบห้านาทีเนี่ยถือว่าทรงพลังมากๆถ้าตัดคำว่าขอออกไปผมจะพูดอีกในหนึ่งว่าผมจะให้คุณแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะ มีสิ่งสำคัญที่ต้องทำต่อเดี๋ยวมีธุระทำต่ออะไรก็ว่าไป แล้วแต่ดีไซน์ของพวกเรา แต่ถ้าเกิดว่า มันสำคัญจริงๆมันยืดเยื้อเวลาจริงๆ คุณแค่ออกมารับผิดชอบ ถ้าเกิดว่ามันสำคัญจริงๆคุณแค่ออกมารับผิดชอบและให้ความสบายใจกับเขาว่าเออวันนี้มีสิ่งสำคัญเร่งด่วนนะไม่ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเพราะว่า คือทางครอบครัวเดือดร้อน แต่ถ้าความคิดเขามันไม่ใช่อ่ะ มันเพียงแค่วัดโซสำหรับเขาอ่ะ ถ้าเราไปต่อได้เราก็จะไปต่อนะแต่ถ้าไปต่อไม่ได้เนี่ยให้ความสบายใจกับเขา แล้วก็ค่อยมาตกลงกันใหม่ก็ได้ไม่สายแต่ถ้าเกิดว่ามันสำคัญจริงๆให้คอมพิวไปก่อนและไอ้คนที่บอกว่าสำคัญเร่งด่วนเนี่ย ปักไว้เลยว่าจะคุยตอนไหน ปักไปเลย ไม่ใช่ให้เขาปักนะตัวเราต้องปัก ปักเพื่อ หลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วและค่อยมาคุยกันถ้ามันดึกไม่สะดวกจริงๆวันต่อไปก็ได้ก่อนออกไปทำงานหรือว่า เวลาไหนก็ได้อะแล้วแต่ความสบายใจของเราเอาเที่ยวเอาเท่าที่พร้อม ไม่จำเป็นว่าต้องไปเก็บเงียบทั้งหมดหรอกมันจะยิ่งอึดอัดเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สมดุลและให้ความสบายใจทุกๆด้านเนี่ยอย่างน้อย เราสามารถไปต่อได้ อย่างน้อยเรามีสิทธิ์เลือกที่จะทำสิ่งอื่นได้อีก อย่างน้อยเราจะได้มีโอกาสรันเป้าหมายสิ่งที่ทำ ที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นแล้วสิบห้านาที แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ถือว่า complete complete นี้หมายความว่า ให้ความสบายใจ และ win-win ทั้งสองฝ่ายแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือจงสร้างนิสัยความสำเร็จและสร้างนิสัยเป็นผู้ชนะ มันจะทรงพลังมากถ้าคุณได้รักษาสิ่งนี้ และทำต่อเนื่องอย่างทุกวัน ไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายไม่ว่าคุณจะ วางแผนเรื่องขายคอนโดสามเดือนแสนหรือขายของออนไลน์แปดเดือนถึงล้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ดีไซน์ของพวกเรา หรือไม่ว่าจะ มีโปรเจกต์อะไรก็ตามที่มันสำคัญกับสังคมกับตัวเราไปด้วยเนี่ยอย่างน้อยต้องรู้จักบริหารเวลาผมจะสอนในเรื่องของการบริหารเวลาที่ถูกต้องคือ คุณต้องวาดแผนชนวนเวลาก่อนเอากระดาษ เอ สี่ ออกมาแล้วก็เอ่อลองพิมพ์ตารางแบบ หนึ่งเดือนเลยว่าหนึ่งเดือนทำอะไรกันบ้างหนึ่งเดือนนี่เราต้องเช็คให้ดีว่าเดือนนี้นัดใครไว้หรือเปล่าหรือมีขึ้นพูดไหมหรือมีนัดลูกค้าที่ไหนอย่างไรเขียนไปหมด เขียนว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและวันไหนเขียนให้หมดเลยเขียนให้หมดและกางออกกางออกและหาคนที่ clearing ออกมาคนที่ clearing คือจะเป็นคนที่ คนที่โทรจุกจิกโวยวายรำคาญเอาออกมาพูดเลยพูดตามตรงเลยหรือไม่ก็ถ้าไม่มีใครใช้โค้ชได้ใช้ผมได้เลย เพราะผมจะเป็นตัว clearing ให้กับพวกเราเอง ผมมีวิธีที่แบบว่า วาดแผนชนวนเวลาแล้วมัน work แล้วมันทรงพลังไม่สุดนะคือ เราต้องปักเวลาในการเขียนแล้วก็ เอาสิ่งที่เหลามาทั้งหมดเนี่ย แผนชนวนเวลาให้เขาไปเลยได้ดู และคุยกันตรงๆไปเลยแบบ วัน by วัน ถ้าเกิดว่ามีความเป็นไปได้ครึ่งหนึ่งอย่างน้อยมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ถ้าเกิดว่า มันยัง ทำมักทำแมงก็ไม่เป็นไรถือเป็นความคิดเขาเราทำในส่วนของเรา ถ้าเกิดว่า กลยุทธ์มันดีมัน มันโอเคสำหรับเขาและโอเคสำหรับเรา ถือว่า win-win แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่า ฝั่งนั้น lose ฝั่งนั้น win มันก็ไม่สมดุลกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันออกเทาๆแค่ ให้ความสบายใจกับเขาก่อน ให้ความสบายใจกับเขาก่อนและเราค่อยวางแผนว่า เราจะสามารถ สอดแทรกอะไรในแผนชนวนเวลาได้บ้าง แต่ห้ามใช้คำว่าห้านาทีเด็ดขาด แม้แต่สิบห้านาทีห้ามใช้อย่าใช้บ่อย เพราะถ้าใช้บ่อยมันจะลดพลังงานลงและจะไม่เดินหน้า เหมือนตอนเรียนหนังสืออะ อาการขี้เซาส่วนใหญ่จะพูดขออีกห้านาทีเดี๋ยวค่อยตื่นเผลอๆเป็นเจ็ดโมงครึ่งไปแล้ว ถ้าเกิดว่าสิบห้านาทีขอไปยิ่งยื้อเข้าไปใหญ่แต่ถ้าสิบห้านาทีคิดว่ามันมีพลังและมันรักษาคุณค่าเวลานั้นได้อะมันจะไม่เลื่อนหรอกจริงๆลองปรับใช้ดูไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกว่าเปิดใจรับด้วยตัวผู้เราเองดีกว่านั่นคือเทคนิคที่เป็น ถือว่าเป็นโบนัส Smart Tag ตอนท้ายของคอร์ส เอ่อ Podcast Seminar ศาลาความสุขโดยคุณ Jo Piya ที่มอบให้กับพวกเราทุกคนในโอกาสแห่งนี้ ทีนี้แล้ว สุดท้ายท้ายสุดมีคำถามไหมครับพวกเรา ผมอาจจะพูดเร็วไปหรือเปล่า หรืออาจจะสอนที่ ไม่ตรงใจพวกเราบางกลุ่มหรือเปล่า ยังไงก็พิมพ์คำถามมาได้ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ความในใจออกมาก็ได้ว่า โจมันน้อยไปนะ อยากให้แบบเพิ่มตอนอีกได้ไหม โจมันดูน้อยไปนะ อยากให้เพิ่มวิธีการการสอนใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร เรามาพูดคุยกันตรงๆกันเนาะ หากไม่มีคำถาม เรามีชุดความรู้พิเศษ ในตอนสุดท้ายแล้วที่จะมอบให้กับพวกเราทุกคน เพื่อ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสร้างพลังใจไปต่อในชีวิตสร้างความสุขและสร้างผลลัพธ์ในโอกาสถัดไป เครื่องมือนั้นที่มีชื่อว่า ทาโร่โมเดล เป็นสิ่งที่คิดค้นขึ้นเองจากคุณ Jo Piya นำมาฝากให้กับพวกเราท้ายคอร์สแห่งนี้ ซึ่ง ทาโร่โมเดลมีอะไรกันบ้าง เรามาไล่ทีละตัวกันเลยดีกว่า ทาโร่โมเดลเนี่ยมันเป็นสูตรที่บอกว่า มันไม่ได้มาจากอุลตร้าแมนทาโร่หรือว่านินจานินทาโร่เลยนะ อย่าเข้าใจผิด <laughs> มันคือสูตรสร้างพลังใจที่ดีที่สุด แต่ ไม่ใช่ทุกคนนะที่ตกจริตกับเครื่องมือนี้ จะสามารถทำตามได้แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้ ทีตัวแรกคือ take up take up ตัวเอง ให้หลุดออกจาก comfort zone แล้วตัว A ตัว A นี่ถือว่า เป็นจุดที่แบบว่าถ้าไม่มี ไม่มีตัว T หรือไม่มีตัว A ไม่มีตัว A ก็ไม่มีตัว T เหมือนกัน ตัว A คือ attraction คือกฎแห่งแรงดึงดูด พวกเราเคยเรียนเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดของโค้ชคนไหนหรือไม่ก่อนหน้านี้หรือเปล่า ผมไม่รู้ แต่ attraction ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยมันไม่ได้แบบว่า มาจากแบบว่าให้ภาษากับจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย จริง คือกฎแห่งแรงดึงดูดคือเป็นการนำตัวเราไปเชื่อมโยงกับจักรวาล ไปเชื่อมโยงให้เป็นจุดเป็นหนึ่งเดียวกัน ตอนที่ฟังคอร์สของครูแนนนะ M Class มันจะมีเนื้อหาหนึ่งคือ One Direction คือเป็นการเชื่อมโยงให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนกัน กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย มันคือกฎแห่งแรงดึงดูดจากภายใน ถ้าสังเกตดีๆนะ attraction เนี่ย เอ่อ attraction เนี่ย ก็คือ attractive บวก action จะสังเกตว่าไอ้คำตรงท้ายเนี่ย มันสื่อถึงอะไร ไอ้คำตรงท้ายคือ action ก็คือ โฟกัสที่ตัวเอง ทำตัวตนของตัวเองให้ชัด Action คือลงมือทำ Attraction คือกฎแห่งแรงดึงดูดจากภายในก็คือเป็นการโฟกัสในเสียงหัวใจของตนเอง และลงมือทำนั่นคือกฎแห่งแรงดึงดูดจากภายใน ตัว R คือ reverse reverse เนี่ยมันมาตั้งแต่เครื่องมือ ยันชั้นต้น inner positive inner negative inner รวมไปถึงสามถังพลังชีวิต รวมไปถึงการโน้มน้าว และไปจบที่เครื่องมือที่สูงสุดอย่าง ทาโร่โมเดล Reverse คืออะไรล่ะที่มัน Reverse สูงสุดใน ทาโร่โมเดล Feedback Feedback จากลูกค้า Feedback จาก partner เรา Feedback จากทีมงาน คุณอย่าต่อต้าน Feedback กลุ่มนี้ เพราะ feedback กลุ่มนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้แต่ feedback จากทางครอบครัวต้องไม่ละเลยเด็ดขาด ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ตัว R คือ reverse เนี่ย เป็นแรงสะท้อนได้ดิบดี ไม่ว่าจะขั้นแรกขั้น advance หรือขั้นสูงสุด อย่างน้อยมันจะมีเสียงสะท้อนตนเองจากตลอดเวลาจาก feedback ของคนรอบข้างและทุกๆกลุ่มในชีวิตของคุณตลอดเวลา O คือ ovation เราต้องรักษาสภาวะที่งดงามเสมอ ไม่ว่า feedback ออกมาจะสนับสนุนจะ support หรือไม่ประการใด แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เลือก ได้เลือกในสิ่งที่ เฮ้ย มันเป็นจริตเรา เฮ้ย มันใช่สำหรับเรา ยังไงก็คงรักษาสภาวะที่สวยงามออกไปได้ คือถึงแม้ว่า feedback ออกมามันจะไม่เอื้อ มันจะไม่เห็นด้วย มันจะไม่อะไรก็แล้วแต่นะ แต่เรามีสิทธิ์เลือก เลือกในสิ่งที่แบบว่าเรามี option ก็คือ my option to ovation experience นั่นหมายความว่าเรามีสิทธิ์เลือกที่จะรับ feedback ที่เป็นแรงสะท้อนบางอย่างเกิดขึ้น ต้องมีตัว R นำหน้าถึงจะรักษาสภาวะที่งดงามได้ อะไรก็ตามอ่ะที่เป็น feedback และเป็นแรงสะท้อนบางอย่างเกิดขึ้น มันจะไปต่อได้ ต่อให้ไม่ดีก็ตามทีเถอะ มันมันจะไม่ดีทั้งหมดนะ มันจะมีให้สะท้อนให้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกิดขึ้น นั่นคือทาโร่โมเดลที่มอบให้กับพวกเราทุกคนในโอกาสแห่งนี้ หากมีโอกาสอีกครั้ง เราจะมาพูดคุยกับพวกเราทุกคนอีกรอบหนึ่งผ่านไลฟ์สดในศาลาความสุข ถ้ามีโอกาสนะที่อยากคุยกับพวกเราอีกครั้งจะมาไลฟ์สดในไม่วันใดก็วันหนึ่ง เมื่อใดที่ เอ่อพวกเราพึงพอใจกับ Podcast Seminar ศาลาความสุขโดยคุณ Jo Piya ถ้าพวกเราพึงพอใจในพอดแคสต์ศาลาความสุข ไม่ว่าเนื้อหาใดก็แล้วแต่ ขอบคุณมาก ขอบคุณพวกเราทุกคนจากใจเป็นอย่างสูงมากๆ ที่อุตส่าห์ ปูเสื่อรอมาตั้งแต่เช้าหกโมงเสาร์อาทิตย์ และยันไปอีกสัปดาห์หนึ่งเสาร์อาทิตย์ พวกคุณยอดเยี่ยมมากนะ ที่ ได้ปูเสื่อรอ รอดูเกร็ดความรู้ดีๆ ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ในทุกๆครั้ง ทุกๆครั้งที่ผมแบ่งปันให้ให้ความรู้กับพวกเรา ผมเต็มที่แทบทุกครั้ง และเนื้อหานี้สุดท้ายท้ายสุดนี้ feedback เป็นอย่างไร เราไม่คาดหวัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าพวกเราได้ เห็นได้สัมผัส ได้ดู Podcast Seminar ศาลาความสุขโดยคุณ Jo Piya แห่งนี้ ไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้คุ้มค่าสมราคาแล้วที่ได้แบ่งปัน ในโอกาสนี้ และผมไม่ขอพูดอะไรนอกเหนือจากนี้แล้ว นอกจากว่าอยากชื่นชมทุกคนจากใจจริง พวกเราทุกคนสุดยอด พวกเราทุกคนยอดเยี่ยมมากที่ อุตส่าห์ปูเสื่อรอตั้งแต่หกโมงเช้า ตื่นทำลิงอะไรอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะนอนยาว ไม่ได้เหรอ มันคือสิ่งที่พวกเราได้ ให้คำพูดกับตัวเองว่าเรา จัดเวลาความรู้ กับตัวเราหรือว่าจัดเวลาพัฒนาตนเองกับเราเมื่อไหร่ถึงจะเหมาะสม ต่อให้ไม่ตื่นหกโมงเช้าและพลาดสัมมนาเรา ยังไงก็มีคนมาดูย้อนหลังอยู่ดี ผมเชื่อ ผมเชื่อสิ่งนั้น ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งนั้น เราจะไม่ได้บอกว่า เฮ้ยทำไมไม่มาดูว่าช่วงเช้าทำไมวังเวง เชื่อไหมครับ คนมาให้ feedback เรามาถามเราตั้งแต่คอร์สยังไม่เริ่มแล้ว ในแต่ละตอนเนี่ยมันมีคนแบบให้ feedback เรายังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำไปอ่ะ มันอัศจรรย์แค่ไหนอ่ะที่แบบว่า ได้ ทำสิ่งสิ่งนี้ได้มีโอกาสทำสิ่งสิ่งนี้ แทนที่จะมารอปลายปีนี้ว่าจะจัดสัมมนาจริง ได้ทำตอนนี้แหละ โอกาสที่ได้ทำก็ทำตอนนี้แหละ ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆ และอยากจะขอบคุณ ครูอาจารย์แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่อยู่ในวงการโค้ชวิทยากรผมด้วยที่แบบว่าอุตส่าห์ เข้ามาให้ผมอยู่ในวงการนี้ และผมอยู่ในวงการสี่ปีแล้วสี่ปีนี้ถือว่าคุ้มค่าเกินพอที่ ที่สำหรับตัวผมที่ได้มาลงมือทำลงสนามจริงๆ และได้เรียนรู้จากผู้คนจริงๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆ ผมจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ ผมจะพัฒนาตนเองต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ ผมจะพัฒนาตนเองเรื่อยๆ จนกว่าเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ไม่ว่าตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ในลำดับไหนของทำเนียบไลฟ์โค้ชผมไม่รู้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ผมก็ไม่ใช่วิทยากรที่ดีที่สุด ผมไม่ใช่โค้ชที่ดีที่สุด แต่ผมสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้ ถ้าทุกคนสุขใจเราก็สุข แต่ถ้าทุกคนมีคำถามเราก็จะตอบ เท่านั้นเอง มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ วันนี้ก็ สมแก่เวลาแล้ว แล้วก็เป็นตอนสุดท้ายของ Podcast Seminar ศาลาความสุขโดยคุณ Jo Piya ที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้ดีๆทั้ง สิบเอ็ด ตอนให้กับพวกเราทุกคนในโอกาสแห่งนี้ สุดท้ายท้ายสุดก็ไม่มีอะไร จะพูดแล้ว ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆด้วยความฉันมิตรที่ดีงาม ถ้าได้มีโอกาสอีกครั้งจะมาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในตอนนี้หมดเวลาแล้ว เอาไว้เจอกันในเรื่องหน้าหรือในโอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกันอีกอย่างแน่นอน สำหรับในตอนนี้เท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันในเพจศาลาความสุขโดยคุณ Jo Piya ใครที่รู้สึกเหงารู้สึกหมดกำลังใจสามารถพูดคุยกันได้ เรายินดีให้คำปรึกษาและให้บริการด้วยความเป็นมิตรกับพวกเราทุกคนจริงๆ นั่นคือสิ่งที่ตั้งใจให้กับพวกเราทุกคนในชีวิตนี้ในโอกาสแห่งนี้ วันนี้ก็ คงไม่มีอะไรพูดไปมากกว่านี้แล้ว แล้วก็อยากจะขอบคุณพวกเราทุกคนจากใจจริง และขอให้ประสบความสำเร็จในการงานและหลักการใช้ชีวิตในความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจไว้สำหรับตอนนี้ ลากันแล้ว ไว้เจอกันในโอกาสถัดไปขอบคุณและกราบสวัสดีครับ